สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกา ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นางสาวเอนามสมมุติคนปล่อยคลิปลับของพิมพ์กรกนก นางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีนายกันทวัฒน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง เป็นผู้นำตัวมา นางสาวเอให้การว่าตนได้คบหากับอดีตแฟนหนุ่มของพิมพ์กรกนก แต่ต่อมาเกิดความสงสัยว่าแฟนหนุ่มได้นอกใจตน จึงได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของแฟนหนุ่ม พบทั้งคลิปลับของพิมพ์แฟนเก่าของแฟนหนุ่ม และตัวเองอยู่ในนั้น ด้วยความเสียใจและไม่พอใจ นางสาวเอจึงได้ส่งคลิปดังกล่าวไปให้เพื่อนเพื่อระบายความรู้สึก นางสาวเอได้ขอโทษพิมพ์กรกนกด้วยความจริงใจสำหรับการกระทำของตน โดยยอมรับว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ โดยขาดความยั้งคิด และพร้อมเยียวยาให้กับพิมพ์อย่างเต็มที่ รวมถึงยินดีอยู่ในกระบวนการยุติธรรม และยอมรับผิดในทุกข้อหา การจอมพลังเปิดเผยว่านางสาวเอได้ติดต่อมาปรึกษาเรื่องนี้และแสดงความรู้สึกผิดที่อยากจะแก้ไขเยียวยา ตนจะได้แนะนำให้นางสาวเอเข้ามอบตัว และให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยจะเป็นคนกลางในการติดต่อกับผู้เสียหายเพื่อขอโทษ และเยียวยาอย่างจริงใจต่อไป พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1กล่าวว่าจะดำเนินการให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำนางสาวเอเพิ่มเติม ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ส่งคลิป รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ยึดมาได้จากบ้านของอดีตแฟนหนุ่ม เพื่อหาหลักฐานผู้กระทำความผิด โดยขณะนี้มีผู้เสียหายคือพิมพ์กรกนกเพียงรายเดียว หากพบผู้เสียหายอื่นร่วมในการกระทำความผิด จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มีการ ถ่าย
ครับ
คลิปเกิดขึ้นค่ะ
ครับครับ
หนูถึงได้ส่งทุกอย่างมาในโทรศัพท์หนู ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เจอว่ามันก็ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียว มันยังมีคนอื่น แล้วก็มีตัวหนูด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ สักช่วงหนึ่งแล้วค่ะ
ปีไหน ช่วงปีไหน
ตรง ไทม์ไลน์หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะก็อย่างนี้ผมฝากงี้แล้วกันคือวันนี้ที่มาเนอะก็ผมไม่ได้ เข้าข้างคนผิดหรือจะให้ผิดเป็นถูกนะครับวันนี้ น้องเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวเราหาเวลาหาโอกาสให้น้องเขาได้เจอกับทางฝั่งของคนที่เขาเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะนัดไป นะครับก็อยากให้ได้เจอกันแล้วก็
หลังจากคลิปหลุดไปเนี่ยเราได้ติดต่อไปหา เหยื่อบ้างหรือยังคะผู้เสียหายคนอื่นด้วยไหม
ทางผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อเลยค่ะเพราะอย่างที่บอกคือข่าวมันเพิ่งเกิดแล้วก็หนูยังไม่ได้แน่ใจว่า มันเกิดมาจากตัวหนูจริงๆหรือเปล่าหรือว่าทางฝ่ายชาย จะมีการส่งต่อให้คนอื่นอีกหรือเปล่าค่ะเพราะอย่างที่หนูคิดมาตอนแรกก็คือทำไมเขาถึงไม่ได้ลบทั้งๆที่ฝ่ายน้องผู้หญิงที่เสียหายบอกให้ลบแล้ว ทำไมเขาถึงยังไม่ลบจนกระทั่งมาเจอหนูที่เป็นแฟนใหม่ แล้วหนูก็ไปเจอคลิปนั้นน่ะค่ะ อืมคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาควรจะลบไปตั้งนานแล้วแต่เขาไม่ลบ แล้วเราที่เป็นแฟนใหม่แล้วเราไปเจอแบบนั้นมันไม่มีใครรับได้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับ น้องที่เขาเสียหายไหม
ก็ อยากขอโทษน้องที่เสียหาย ด้วยความจริงใจค่ะแล้วก็สิ่งที่ หนูทำไป หนูทำไปเพราะหนู ขาดความยั้งคิดแล้วก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบของหนูที่ หนูเองก็เสียใจผิดหวัง หนูรู้ค่ะว่า จริงๆแล้วมันควรจะจบที่ความสัมพันธ์ของเรากับผู้ชายเพราะว่า ผู้ชายเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจแต่ว่า หนูก็กลับไปทำร้ายอีกคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแล้วเขาต้องมา เสียหายเพราะหนู หนูก็ยินดีที่จะเยียวยาเขาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ ในส่วนของ เรื่องคดีความที่หนูมีไฟล์แล้วหนูก็เผยแพร่ออกไปอะค่ะ ถ้า หนูจะต้องอยู่ในกระบวนการในการดำเนินคดีตามกฎหมายหนูก็ยอมรับผิดในทุกๆอย่างที่หนูทำค่ะ หนูขอโทษน้องด้วยจริงๆค่ะ
ยังมั่นใจว่าคลิปเนี่ยค่ะหลุดมาจากทางเราหรือว่าทางฝ่ายชายอันนี้ยังไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
คือณจุดเนี้ยค่ะหนูไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้าที่จะมาถึงหนูได้มีการส่งไป ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่า หนูเองก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ว่าคลิปอะค่ะถูกถ่ายมานานแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจบความสัมพันธ์กันไปนานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าเพื่อนเรามีการส่งต่อไหมคะ
เรื่องนี้หนูก็ไม่แน่ใจเลยเหมือนกันค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้มีแค่เหยื่อคนเดียวมีคนอื่นๆด้วยอย่างนี้คือต้องมีการตรวจสอบยังไงไหม
คือ ในคลิปนั้นที่หนูเห็นน่ะค่ะหนูรู้จักแค่ตัวผู้เสียหายเนาะเพราะว่า จากที่หนูเข้าไปดูอะค่ะก็คือ มันก็จะมีรูปผู้เสียหายกับเขาตอนที่เขาคบกันอยู่ที่เขาโพสต์ไปใน account ส่วนตัวอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนอื่นหนูไม่รู้จัก ค่ะ แล้วหนูก็เป็นหนึ่ง ในคลิปในนั้นด้วย ตอนนั้นที่หนูไม่ได้ออกมาเพราะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็กลัวว่าหนูจะ โดนปล่อยไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีการบังคับเราให้ถ่ายคลิป
เขามีการบังคับให้ถ่ายคลิปไหมเหรอคะ อืมไม่ได้มีการบังคับให้ถ่ายคลิปค่ะแต่ก็ไม่ได้ขอ
ตอนที่เราส่งคลิปให้เพื่อนเนี่ยค่ะเราส่งให้ทุกคนหรือว่าเฉพาะเหยื่อคนนี้
ใช่ อ่าตอนนั้นหนู โอ้โอ้มันเป็นช่วงที่แบบนานแล้วเหมือนกันค่ะ หนูก็เลยจำไม่ได้ว่าหนูเจาะจงไปที่น้องเหยื่อคนนี้คนเดียวหรือว่าส่งไปทั้งหมด แต่ว่าใจความสำคัญก็คือว่าหนูส่งไปเพราะว่า อยากจะระบายกับเพื่อนค่ะว่าทำไมถึงยังไม่ลบอีก ค่ะ
ส่งไปนานมากแล้วอะ
ค่ะ
เป็นปี
ไม่ไม่ใช่ช่วงเป็นปีอะค่ะก็
ปีที่แล้วได้ไหมครับ
ปีที่ปีนี้แหละค่ะ
ส่งภายในปีนี้
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เราจะมีการแจ้งความกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่าคะในเรื่องของการถ่ายคลิปของตัวเราด้วยค่ะที่เราเคย
ตัวหนู กับผู้ชายหนูคิดว่า หนูน่าจะจบกันแค่นี้อะค่ะหนูไม่อยากให้เรื่องราวมันไปไกลเพราะว่าตอนแรกที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่มีใครสามารถเข้าถึงมือถือเขาได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้จริงเนาะเพราะว่าเราเป็นคนเข้าถึงเขาได้เขาเป็นคนให้รหัสเราเอง
เดี๋ยวนะคะไทม์ไลน์เนี่ยคือสรุปแล้วเราโดนนอกใจหรือว่าเรามาเปิดคลิปแล้ว
ใช่ค่ะ
มาเจอแล้วมาเจอคลิปคะเปิดโทรศัพท์แล้วมาเจอคลิปหรือว่าเราโดนนอกใจตอนที่เราไปอยู่ต่างประเทศ
อ่า เราโดนนอกใจค่ะเราโดนนอกใจแล้วก็เราสงสัยว่ามันคือใคร
อืม
ก็เลยเข้าไปดูค่ะ
พอเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเจอทั้งเป็นแฟนเก่า
เจอทั้งคลิป ใช่ค่ะเจอทั้งคลิปแล้วก็เจอทั้ง ตัวผู้หญิงที่เขาไปอยู่ด้วย ค่ะ มันเป็นหลายๆคน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นแฟนเก่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอ
กับใครนะคะ
กับแฟนเก่า
เจ้าที่ตำรวจจะดำเนินคดี
ยังไงต่อครับ
ครับก็ในส่วนวันนี้ที่ทางพี่ การจอมพลังนะครับ แล้วก็ทาง ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยที่น้องมาเนี่ยครับก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการการสอบสวน แต่ถึงแม้น้องเนี่ยครับนะครับมารับสารภาพว่าเป็นคนปล่อยคลิปตรงนี้นะครับ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ใช่ใช้ ปากคำอย่างเดียวต้องดูหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ของน้องด้วย ตรวจสอบอุปกรณ์ในส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเรามีการไปค้นที่บ้านนะครับของน้องผู้ชายมาเรียบร้อยแล้ว ตลอดจนได้อุปกรณ์ต่างๆมาตรวจสอบ ซึ่งจะส่งให้ตอทของกองบัญชาการไซเบอร์เนี่ยดำเนินการตรวจสอบโดยละเอียดไม่ใช่ทำเฉพาะมิติเดียวตำรวจต้องทำด้านสืบและสอบนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยขอในเรื่อง detail ที่ในส่วนที่เราเก็บมาพอสมควรแล้วเนี่ยก็ให้อยู่ในเรื่อง งานสอบสวนนะครับอยู่ในเรื่องงานสอบสวนอยู่งั้นท่านไม่ต้องห่วงครับถึงแม้น้องจะมาบอกว่าน้องเป็นคนปล่อย แต่เราต้องมีพยานหลักฐานอื่นมาประกอบทั้งหมดในด้านการสืบสวนและสอบสวน ก็ขอบคุณทางพี่การจอมพลังด้วยนะครับตำรวจไซเบอร์เนี่ยคือเน้นอย่างเดียวคือไม่อยากให้ภาพลามกหรือภาพที่ไม่ดีเนี่ยออกเราแชร์ไปมันมีความผิดนะครับ แล้วก็พวกเราก็ชอบเห็นภาพไม่ดีแล้วก็แชร์ต่อเพื่อนต่อเพื่อนเนี่ยคนแชร์เนี่ยจริงๆเราเอาให้หนักนะครับส่วนคนที่โพสต์เนี่ยเรา น้องเป็นคนบอกว่าน้องโพสต์เองเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน แต่ไม่ใช่ฟังมิติเดียว ไม่ใช่ฟังน้องอย่างเดียว ผมต้องเอาหลายอย่างมาประกอบนะครับแล้วก็ส่งอุปกรณ์ต่างๆ ส่งให้ตอทไปบางส่วนแล้ว วันนี้ก็จะส่งอุปกรณ์ของน้องเพิ่มเติมครับ
กรณีนี้ฝ่ายชายมีความผิดด้วยไหม
อันนี้เดี๋ยวตัวอยู่ในเนื้อสำนวนต้องดูรายละเอียดนะครับว่าเขาสมัครใจกันไหมหรือยังไงหรือโดนบังคับ มันมีในเรื่องในเนื้อสำนวนคงยังบอกไม่ได้ครับตอนนี้
อืม
ตอนนี้น่าจะมีคนกระทำความผิดกี่คนแล้วครับ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็เราก็ยังอยู่มันคือจะบอกน้องคนเดียวไม่ได้เรายังอยู่เราต้องดูอุปกรณ์เนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้น้องบอกว่ามีคลิปบางส่วนอีก ถ้ามีผู้เสียหายมาแจ้งเพิ่มเติม หรือในกรณีมีการปล่อยคลิปอื่นมาอีกเนี่ยนะครับทั้งคนแชร์คนปล่อยก็โดนอีกนะตรงนี้เราผู้เสียหายเรามีแค่น้องพิมพ์
อ่าฮะ
นะครับ ตรงนี้นะครับเฉพาะเคสนี้ก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ตำรวจโทรศัพท์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมี detail อะไรใครเพิ่มเติมใครจะมาอะไรไงก็ว่ากัน
ครับ
นะก็มาทางสทเขายินดีความช่วยเหลืออยู่แล้วเพราะเมื่อกี้คุยทางท่านผู้การเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะเรื่องของคลิปเรื่องอนาจารอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยินดีนะผมเชื่อว่าท่านให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่แล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ไปสอบก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ
พี่จะได้ติดต่อทางน้องของคู่กรณีสอบเสร็จจะได้เผื่อมีโอกาสได้เจอกัน
นะครับโอเคครับ
นะจะได้เร็ว
ท่านทนายมีอะไรไหมไม่มี
คือณจุดเนี้ยค่ะหนูไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้าที่จะมาถึงหนูได้มีการส่งไป ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่า หนูเองก็ไม่สามารถรู้ได้แต่ว่าคลิปอะค่ะถูกถ่ายมานานแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจบความสัมพันธ์กันไปนานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าเพื่อนเรามีการส่งต่อไหมคะ
เรื่องนี้หนูก็ไม่แน่ใจเลยเหมือนกันค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้มีแค่เหยื่อคนเดียวมีคนอื่นๆด้วยเหรอคะอย่างนี้คือต้องมีการตรวจสอบด้วย
คือ ในคลิปนั้นที่หนูเห็นนะคะหนูรู้จักแค่ตัวผู้เสียหายเนาะเพราะว่า จากที่หนูเข้าไปดูอะค่ะก็คือ มันก็จะมีรูปผู้เสียหายกับเขาตอนที่เขาคบกันอยู่ที่เขาโพสต์ไปใน account ส่วนตัวอะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนคนอื่นหนูไม่รู้จัก ค่ะ แล้วหนูก็เป็นหนึ่ง ในคลิปในนั้นด้วย ตอนนั้นที่หนูไม่ได้ออกมาเพราะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็กลัวว่าหนูจะ โดนปล่อยไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีการบังคับ
เขามีการบังคับให้ถ่ายคลิปไหมเหรอคะ อืมไม่ได้มีการบังคับให้ถ่ายคลิปค่ะแต่ก็ไม่ได้ขอ
ตอนที่เราส่งคลิปให้เพื่อนเนี่ยค่ะเราส่งไปหมดหรือว่าเฉพาะเหยื่อคนนี้
ใช่ ตอนนั้นหนู โอ้โอ้มันเป็นช่วงที่แบบนานแล้วเหมือนกันค่ะ หนูก็เลยจำไม่ได้ว่าหนูเจาะจงไปที่น้องเหยื่อคนนี้คนเดียวหรือว่าส่งไปทั้งหมด แต่ว่าใจความสำคัญก็คือว่าหนูส่งไปเพราะว่า อยากจะระบายกับเพื่อนค่ะว่าทำไมถึงยังไม่ลบอีก ค่ะ
ส่งไปนานมากแล้วอะ
ค่ะ
เป็นปี
ไม่ไม่ใช่ช่วงเป็นปีอะค่ะก็
ปีที่แล้วได้ไหมครับ
ปีที่ปีนี้แหละค่ะ
ส่งภายในปีนี้
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เราจะมีการแจ้งความกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่าคะในเรื่องของการถ่ายคลิปของตัวเราด้วยเรา
ตัวหนู กับผู้ชายหนูคิดว่า หนูน่าจะจบกันแค่นี้อะค่ะหนูไม่อยากให้เรื่องราวมันไปไกลเพราะว่าตอนแรกที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่มีใครสามารถเข้าถึงมือถือเขาได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้จริงเนาะเพราะว่าเราเป็นคนเข้าถึงเขาได้เขาเป็นคนให้รหัสเราเอง
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
ไทม์ไลน์เนี่ยคือสรุปแล้วเราโดนนอกใจหรือว่าเรามาเปิดคลิปแล้ว มาเจอแล้วมาเจอคลิปคะเปิดโทรศัพท์แล้วมาเจอคลิปหรือว่าเราโดนนอกใจตอนที่เราไปต่างประเทศ
อ่า เราโดนนอกใจค่ะเราโดนนอกใจแล้วก็เราสงสัยว่ามันคือใคร ก็เลยเข้าไปดูค่ะ
พอเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเจอทั้งคลิปแฟนเก่า
เจอทั้งคลิป ใช่ค่ะเจอทั้งคลิปแล้วก็เจอทั้งตัวผู้หญิงที่เขาไปอยู่ด้วย ค่ะ มันเป็นหลายๆคน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แฟนเก่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ขอไป ก็คือ ไปดูของเขา อยู่ในคลิป
ได้มาเอง จาก
พูดดังนิดนึง
ส่วนนี้หนูได้มาเองค่ะจากโทรศัพท์ของแฟนเก่า เพราะว่า หนู มีปัญหากัน ในเรื่องของ ผู้หญิงมาก่อนหน้านี้แล้วหนูมีความสงสัย ค่ะว่า ในระหว่างที่หนูไม่อยู่เขาไปอยู่กับใคร พอ หนูมาเจอเขาหนูก็เลย เข้าไปดูในโทรศัพท์ค่ะ พอดูในโทรศัพท์หนูก็เลยเจอหลักฐานหลายๆอย่าง ค่ะ รวมไปถึงไฟล์ที่หลุดออกไปด้วย ค่ะ ว่า ความจริงแล้ว ตอนที่ ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาตอนนั้นคือเขาก็มี ความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย ค่ะ
เราส่งให้ใครให้ใครคะมันหลุดออกไป
ณตอนนั้นน่ะหนูส่งไปให้ทางเพื่อนค่ะเพื่อระบายในสิ่งที่หนูเจอมา ว่า หนู โดนนอกใจ หนูโดนหักหลังหนูเสียใจ เพราะว่าเขาทำเหมือนว่าเขาจริงจังกับหนูทุกอย่างค่ะหนูได้ไปพบที่บ้านเขารู้จักครอบครัวเขา หลายๆอย่างทำให้หนูรู้สึกว่ามันน่าจะจริงจังกันระดับหนึ่ง แต่ พอหนูไม่อยู่แค่แป๊บเดียวค่ะหมายถึงหนูไปอยู่ต่างประเทศแค่แป๊บเดียวแล้วหนูกลับมาแล้วหนูมาเจอว่า ในโทรศัพท์ มีการ ถ่าย ถ่าย
ครับ
คลิปเกิดขึ้นค่ะ
ครับครับ
หนูถึงได้ส่งทุกอย่างมาในโทรศัพท์หนู ใช่ค่ะแล้วหนู ก็เจอว่ามันก็ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียวมันยังมีคนอื่นแล้วก็มีตัวหนูด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะสักช่วงหนึ่งแล้วค่ะ ตรงไทม์ไลน์หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะก็อย่างนี้ผมฝากนี้แล้วกันคือวันนี้ที่มาเนอะก็ผมไม่ได้ เข้าข้างคนผิดหรือจะให้ผิดเป็นถูกนะครับวันนี้ น้องเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวเราหาเวลาหาโอกาสให้น้องเขาได้เจอกับทางฝั่งของคนที่เขาเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะนัดไป นะครับก็อยากให้ได้